อุ้ยมาถ่ายบรรยากาศ มาถ่ายบรรยากาศข้าวงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งแหน่จ้ะ ข้าวหว่านแล้ว พวมใส่ปุ๋ยพวมเขียวขึ้น พู้นตัวพู้นปัดพวมสิพอเกี่ยวได้จ้ะพุ่นพี่น้อง เบิ่งสิซูมเข้ามาให้เบิ่ง พู้น ม่วนนั่นพวมสิพอเกี่ยวแล้วน่ะ พู้น นั่นก็แปลงบักใหญ่จ้ะ ข้าวเขาเจ้า ข้าวเขาเจ้ามาถ่ายให้เบิ่ง สวยๆงามๆ พู้นบรรยากาศท้องฟ้าก็งามงามจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ สวยๆงามๆ บรรยากาศดีคัก ครึ้มครึ้มฝนจ้ะครึ้มฝนฝนพวมสิมา ฝนตกดีดี ฝนตกดีคัก เบิ่งแหน่จ้ะท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ครึ้มฝนสิมา ข้าวก็เขียวเขียวทุ่งนา เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้เราแต่หว่านนี่ หว่านเราก็ได้เดือนกว่าๆ ตกพู้นพวมสิพอเกี่ยว พวมสิเหลืองพวมสิพอเกี่ยว วิวทิวทัศน์งามงามจ้ะพี่น้อง วิวสวยงามคัก พู้นน่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีคักลมพัดเย็นช่วยๆ ออกมาทุ่งนา มาถ่ายบรรยากาศงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง พู้นสวยงามคัก หมามาแต่ไสน้อมาเห่าเสียงได้ยินแต่เสียงหมาเห่า บรรยากาศงามงามจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดนาปังดอกจ้ะทางนี้ จั่งว่าตัวพอเกี่ยวก็สิพอเกี่ยวตัวฮอดแต่หว่านก็ฮอดแต่หว่าน เขาเจ้าเฮ็ดนาปังจ้ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ งามงามสวยสวยให้พี่ให้น้องเบิ่ง อือ พู้นไร่พู้นงามคักข้าวพวมสิพอเกี่ยวบ่ได้ไปเบิ่งใกล้ จั่งว่าซูมให้พี่ให้น้องเบิ่ง สวยสวยงาม โอ้ นี่บ่หมาน้อยตัวนี้บ่มันเห่า เห่าเก่งๆนี่ <laughs> หมาน้อยมันก็ย่างมาเล่นจ้ะ ย่างมาเล่นทุ่งนาคือกันพู้น พู้น เฮ็ดหน้าพ้อว้ออยู่ ว่างหั้นได้ยินเสียงเห่าว่องว่องว่องอยู่ นี่มันย่างออกมาชมไร่นาคือกัน มาชมข้าวคือกันบ่สาวน้อย หมาน้อย เบิ่งแหน่จ้ะมาเป็นตารักแท้ มาชมข้าวมาชมบรรยากาศ สวยสวยงามงามคือกัน คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า